มาดีไลท์สองเท่า นี่หนึ่งนี่หนึ่งก็เป็นสอง ไม่ใช่มาหนึ่งขวดก็สองเท่าแล้ว เพิ่มจุลินทรีย์มีประโยชน์สองเท่างั้นเหมาหมดเลยว่า ของเขาอร่อยจริง ดีจริงขอพรีเซนเตอร์อีก10 ปีเลยครับ อะไร ไอ้ยังเจ้า อะไรครับ มีคนเหนือด้วยกันตะกี้ได้ยินทักเป็นภาษาเหนือ มีใครเป็นคนเหนือบ้างครับ แต่กัน ถึงว่าแล้วเขาล่อเหมือนกัน วันนี้วันเด็กนะครับ มีเด็กมางานนี้เยอะไหมขอดูมือหน่อยครับ ไอ้ที่ยกข้างหน้านี่สงสัยเป็นวัยเด็กตอนปลาย คำว่าเด็กนี่คงจะประมาณไม่เกิน12หรืออย่างไรนะ ถ้าผมเป็นนายกผมจะตั้งคำขวัญวันเด็กว่า นั่งดูละคร นอนดูทีวี เป็นคงดี รักบี้ The Star ครับ ถ้ารักบี้ The Star อย่าลืมรักดีไลท์สองเท่า เอาแล้วเอาแล้วได้10 ปีแน่ จริงๆแล้วตอนวัยเด็กเนี่ย ตอนผมเด็กๆวันเด็กผมชอบไปกองบินนะครับ ตอนเด็กอยากได้เครื่องบิน โตมาเปลี่ยนใจวันเด็กอยากได้ภรรยา ไม่รู้หาแถวนี้ทันหรือเปล่า ใครเป็นโสดขอดูมือครับ ดูด้านหน้าหน้าตาน่าจะมีลูกครับ ไม่น่าอยากจะเชื่อเลย วันนี้นะครับ นอกจากมอบเพลงสนุกสนานเฮฮากันแล้ว อยากให้ทุกคนมอบความรักให้แก่กันไปกับผมและเพลงนี้ รักนะคะ
นะคะ
คำถามเดิมเมื่อฝนโปรยมา คงหาบ้างหรือเปล่า เกือบทุกวันที่จากตอนเช้าวันนี้เธอทำอะไร คำว่าห่วงคำว่าคิดถึง ทุกชั่วโมงที่ห่างแสนไกล เธอรู้ไหมอะไรจากคำพูดเหล่านี้ให้เธอ แม้บางคำฉันบอกไม่บ่อยเท่าที่ควร อย่ากังวลหรือว่าตกใจ รักนะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ และจะบอกว่ารักเธอที่สุดใจดวงนี้ของฉันอยู่ที่เธอ รักนะคนดีของฉัน ก็ทุกทุกอย่างและที่ฉันทำและทุกทุกคำ คือคำว่า รักเธอ ในทุกคืนที่เธอกลับดึกไม่เคยไม่นึกหรือห่วง ใครเข้ามาฉันยังแอบห่วงแต่ไม่แสดงอะไร ทุกสิ่งคือคำว่ารักที่ยังอยู่ว่าเธอรู้ใจ แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ทีนี้จะบอก ช้าๆแม้บางคำฉันบอกไม่บ่อย เท่าที่ควร อย่ากังวลหรือหวั่นใจ รักนะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ และจะบอกว่ารักเธอที่สุดใจดวงนี้ของฉันอยู่ที่เธอ รักนะคนดีของฉัน ก็ทุกทุกอย่างและที่ฉันทำและทุกทุกคำ คือคำว่ารักเธอ ตอนนี้ร้องพร้อมกันแล้วล่ะ รักนะหายใจ รักนะคะคนดีของฉันถึงวันไหนก็รักเพียงเธอ และจะบอกว่ารักเธอที่สุดในโลกนี้ของฉันคือมีเธอ รักนะคะคนดีของฉัน ว่าทุกทุกอย่างที่ฉันทำว่าทุกทุกทาง คือคำว่า รักเธอ รักนะคะ รักนะคะแล้วแบบนี้บนเวที ร้อนนะคะ ถอดเสื้อทุกตัว
จะหมดแล้ว
โยน อยากจับก้นพี่บี้จังเลย เดี๋ยวไม่เอาแล้ว วันนี้วันเด็กนะครับนอกจากเสื้อแล้วผมแถมเกงอีกตัวครับ อย่าวันนี้เด็กเยอะ